สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใบตองแห้งOnairนะฮะสัปดาห์นี้นะครับอยู่กับคุณอรรถกิจแสวงสุขและผมชูวัฒน์เลิศศิริสุขนะครับ
ครับ
ในสัปดาห์แรกของการยุบสภา
ใช่
ฮะ
ยุบสภาครั้งประวัติศาสตร์
ครั้งประวัติศาสตร์
อืม
คือเราทนมานานใช่ไหมหวังว่าจะไปจริงๆใช่ไหม
ยุบสภาที่มันแบบว่า มันตลกไง
ฮะ
ยุบสภาก่อนเอ่อครบวาระสามวัน
มันเป็นปลายสายมันเป็นปลายสายของการสืบทอดอำนาจไหม
ไปสามการสืบทอดอำนาจแล้วก็ยุบสภาแบบที่ ไม่ได้ชิงความได้เปรียบอะไรเลย เอ่อแล้วก็เอ่อ
ชิงว่าจะแพ้ยังไงล่ะฮะ
ชิงว่าจะแพ้ยังไง <laughs> โอ้คือมันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นการแบบยุบสภาเลือกตั้งใหม่ที่
<laughs>
เราจะเรียกว่า มัน ทำให้ประชาชนเกิดความหวังแต่เงาทะมึนก็ยังอยู่ ใช่ไหมคือ
คือมันไม่ชัวร์แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
อย่างที่ข่าวที่แล้วไม่ใช่เงาทะมึนอย่างที่ข่าวที่แล้วเราพูดเรื่องสวเนี่ย
ฮะ
ที่กระบวนการทำไม่ ความไม่น่าเชื่อถือของกระบวนกระบวนการยุติธรรม
ฮะ
มันทำให้เราเห็นว่าอันที่หนึ่งสวสองร้อยห้าสิบคนก็ยังอยู่ คุณอุปกิตเขาออกมาบอกว่าถ้าเขาผิดจริงเขามีอันเป็นไป เออ
ฮะ
หัวเราะกันกิ้งเลย
ฮะ
แล้วผิดจริงติดคุกครับ มันต้องมีอันเป็นไป
ไม่ต้องมีอะไรไป
<laughs> ติดคุกครับ
ไม่ได้สังคมสาปแช่งกันแบบนั้น
แล้วก็ ไม่ต้องสาปแช่งครับผมไม่สาปแช่ง
ฮะ
คือผิดจริงก็ติดคุกแล้วอันที่สองก็คือว่าเออถ้าผิดจริงนะ ถ้าคุณคิดว่าผิดไม่ผิดเนี่ยคุณควรจะสู้ในกระบวนการยุติธรรมไม่ควรจะเป็น ลาออกมาต่อสู้อย่างประชาชนคนธรรมดา ไม่ใช่เป็นสองร้อยห้าสิบสวซึ่งมีอำนาจเลือกนายกอะ
ฮะ
ซึ่งยังมีอำนาจโหวตนายกอยู่แล้วคุณต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมมันทำให้มันทำให้เกิดปัญหาของความที่แบบว่า ความไม่เชื่อถือ
ฮะ
ใช่ไหมความไม่เชื่อถือว่าเฮ้ยตกลงแล้วเนี่ยมันจะเกิดความสั่นคลอนในกระบวนการยุติธรรมไหมเพราะว่าคุณมีอำนาจโหวตนายกอยู่ ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นแล้วโดยรวมแล้วมันก็ยังเป็น
อันนั้นเนี่ย อีกสามเดือนอ่ะ อีกสามเดือนคุณอุปกิตก็ยังก็ได้โหวตนายกอยู่อ่ะถ้าไม่ลาออกมาสู้คดี
ฮะ ครับ
ใช่ป่ะคุณถูกหรือผิดก็ตามแต่อันนี้เราไม่รู้เดี๋ยวว่ากันตามกระบวนการใช่ไหม
ฮะ
แต่มันทำให้เห็นว่าหนึ่ง เลือกตั้งครั้งนี้มันยังมีสองร้อยห้าสิบสวสอง คุณชนะเลือกตั้งอย่างไรก็ตาม เราไม่สามารถจะทำแทบจะแตะกระบวนการทำศาลองค์กรอิสระหรือว่ากองทัพแทบไม่ได้เลย ย้ายตำรวจยังอาจจะยากเลยซ้ำไปตัวเต็มไปหมดอะ
ครับยังไม่นับองค์กรอิสระ
เออ
ที่เป็นโครงสร้างถาวรไปแล้ว
องค์กรอิสระ เออ
ภายใต้รัฐธรรมนูญนี้
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเลือกตั้งครั้งนี้
แต่จริงๆศาลก็ไม่ได้เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนี้โดยตรงนะ
ศาลเป็นอิสระมานานแล้วแต่ว่า
อ่าฮะ
แต่ว่าไอ้ตัวของตัวรัฐธรรมนูญตั้งแต่ห้าศูนย์ หกศูนย์เนี่ยมันดึงศาลเข้ามามีอำนาจ
แล้วการเชื่อมโยงยึดโยงกับประชาชนก็น้อยลงเยอะ
ในการตัดสินทางการเมือง ใช่มันน้อยลง
เพราะฉะนั้นจะว่าไม่เกี่ยวก็ไม่เชิง
เกี่ยวเกี่ยวมันเกี่ยวฮะ
มันเป็นผลมาจากการรัฐประหารสองครั้งเลย
อ่าเขาเราถึงเรียกรัฐประหารตุลาการภิวัตน์ในช่วงห้าสิบใช่ไหมฮะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าประชาชนมีความหวังมากเลยลุ้นมากเลย มันมีอะไรให้ลุ้นเยอะแยะมากเลย ใช่ปะ
ตัวที่ลุ้นจริงๆมันเป็นเรื่องพรรคการเมืองไง เป็นเรื่องการเลือกตั้งไง
ใช่ การเลือกตั้งมันน่าลุ้นมากเลยอ่ะ โอ้โหคือ ผมบอกตรงๆนะเรานั่งอยู่ตรงนี้เรายังไม่รู้เลยว่าผลเลือกตั้งจะเป็นยังไงเราไม่ได้เชื่อมั่นอะไรขนาดนั้น
ครับ
ผมผมว่าทุกคนคาดเดาได้อย่างเดียวว่าพรรคเพื่อไทยเป็นที่หนึ่งแน่
แต่หนึ่งแบบไหน
สองร้อยห้าสิบเกินไหม สามร้อยสิบเนี่ยคนไม่เชื่อก็เยอะ
สองร้อยสองร้อยห้าสิบนี่ก็ยังเสียวๆอยู่นะเอาเกินอ่ะเกินเกินอ่ะมีแนวโน้มว่าจะเกิน
สองร้อยห้าสิบก็ยังเสียวอยู่ ต่อให้เกินอะไรเงี้ย
ฮะ
เกินแค่ไหนอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วเออ แม่แล้วคุณจะต้องเข้ามามีอำนาจต่อรองแค่ไหนอะไรไหนใช่ไหม
ฮะ ให้ถึงสามร้อยสิบก็ยังไม่แน่นะ
เสร็จแล้ว เออ คืออำนาจต่อรองที่คุณจะต้องสู้กับสองร้อยห้าสิบสวต้องเครือข่ายอำนาจรัฐเขาก็ต้องเขาจะไฟเขียวให้คุณเป็นรัฐบาลเมื่อหลังหลังเลือกเลือกตั้งมันยังมีอะไรเยอะแต่เอาแค่เลือกตั้งก่อนเนี่ย
ฮะ
พรรคต่างๆคุณก็เก่งยากนะ ลุ้นมากเลยนะ เอ้า เพื่อไทยกับก้าวไกลอย่างเงี้ย ซัดกันไปซัดกันมาแล้วเนี่ย
มันชี้อนาคตด้วย
ตกลง
มันชี้อนาคตของประชาธิปไตยไทยด้วยมันชี้อนาคตถึงพรรคก้าวไกลด้วยของเพื่อไทยด้วย
มันเป็นอนาคตเป็นประชาธิปไตยโดยรวมด้วยว่าทั้งสองพรรคจะได้มาในสัดส่วนที่สมดุลกันหรือเปล่า
อืม ครับ
อันนี้เราก็ไม่อยากจะพูดว่าเดี๋ยว จะไปเชียร์ว่าติ่งไหนแต่สมดุลหมายถึงว่ามันต้องมีลักษณะของการที่โอเคเรายอมรับว่าเพื่อไทยมันจะได้ชนะเยอะแหละ แต่ก้าวไกลถ้าก้าวไกลได้น้อย
ฮะ
อำนาจกดดันพลังกดดันที่มันมีต่อฝ่ายอนุรักษ์เนี่ยมันก็ลดลงใช่ไหมอะไรแบบนี้ ขณะเดียวกัน
ฝ่ายรัฐบาลปัจจุบัน
ฝ่ายรัฐบาลปัจจุบัน
ก็ต้องลุ้นด้วย
เฮ้ย ภูมิใจไทยมันจะได้เท่าไหร่วะ ได้สสในกรุงเทพปะ เราเก่งกันหมดแล้วว่าภูมิใจไทยนี่มันจะเป็นที่หนึ่งของพรรคร่วมรัฐบาลเดิมนะ ทุกคนเก่งนะ
น่าจะอย่างนั้นฮะไม่มีไม่มีพรรคไหนสู้ได้
แต่แต่มันเก่งยากมากเลย มันเป็นพรรคใต้ดินใต้น้ำอ่ะ
ในแง่ เพราะว่าผลโพลมันไม่ออกอ่าผลโพลมันไม่ออกเลย
<laughs> คะแนนมันอยู่ใต้ดินใต้น้ำ โพลมันไม่ออกโพลมันมาหนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์แล้วคุณไปดูสิ
แบบ
เออเลือกตั้งห้าสี่ภูมิใจไทยได้ประมาณสี่สามกว่าสามเปอร์เซ็นต์กว่านะ
ฮะผลโพลเหมือนกัน
เออแต่ว่าหกสองเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์นะ
เขาได้ห้าสิบ อ่าเขาได้ห้าสิบที่นั่ง
สิบเปอร์เซ็นต์นะ
ฮะ
เฮ้ย
ผลไม่ผลโพลเหรอฮะหรือว่าคะแนนที่ได้คะแนนที่ได้ใช่ฮะใช่ฮะ
ไม่คะแนนคะแนนที่ได้นะสิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็
เป็นเป็น
คราวนี้ก็ดูดเข้าอีกเยอะนะ
คราวนี้ดูดมากกว่าเดิม
เออ
เราอย่าไปนับงูเห่างูเห่าเนี่ยเผลอๆเนี่ยตกเกือบหมด
งูเห่านะมันมี ตกกันหมด
<laughs>
แต่ว่าไอ้ที่ดูดไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่น้อยๆนะ
ใช่แล้วโหเชื่อกันว่าเงินหน้าตักเยอะ
เออ อาวุธกระสุนเพียบ
ทรัพยากรเพียบ
ใช่ป่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วพลังประชารัฐจะเหลือเท่าไหร่ ลุ้นอีกอ่ะ โอ้โหป้อมแบบอย่างที่เราเห็นน่ะป้อมอุตส่าห์เปลี่ยนลุคนะ
ฮะ
เราจะไปหัวเราะแกแบบคิกคิกคักคักหัวเราะกันแทบแย่เลยบอกว่า เออน้องเดินได้แล้วอะไรน้องเดินได้เองแล้วไม่ต้องมีคนพยุงอะไรเงี้ย
ฮะ
แต่แกก็พลิกภาพของแกนะเฮ้ยแกกลายเป็นคนแบบคือจากไอ้ที่มันดูแบบอะไรอ่ะเป็นหนึ่งในผู้นำรัฐประหารเนี่ย กลายเป็นดูตลกอ่ะ คนแก่ตลกตลกคนหนึ่งอ่ะ ที่ดูมัน็ดูลดพิษลดภัยลงอ่ะ
ก ดูเป็นกันเองขึ้นอ่าเป็นใช่ใช่ดูแล้ว
ใช่ป่ะ มันดูลดพิษภัยลงไปอ่ะ
ดูอบอุ่นขึ้นดูแบบอ่าน่ะดูมีเจตนาที่จะมองข้ามก้าวข้ามความขัดแย้ง
คือเราหัวเราะขี้ข้ากับฝ่ายเราหัวเราะขี้ข้าแบบประเภทแบบโอ้เห็นรูปเห็นรูปประวิตรเนี่ยบอกเอ่อพวกแซวพวกปากปากแสบๆก็แซวศาลาไหนนะ <laughs> อะไรเงี้ยเดี๋ยวศาลาไหนเดี๋ยวจะบอกอีกทีอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันทำให้ภาพลักษณ์แกดูมันแบบ
แต่ว่าเรา
มันดูอะไรอ่ะมันดูลดความร้ายกาจลงอ่ะ
ใช่แม้ว่าเขาจะไม่ได้เท่าเดิม
ไอ้ ภาพนาฬิกามันก็หายไปหมดนะ
เออว่ะ
ใช่ป่ะ มันหายหมดเลยอ่ะ
พี่ก็อย่าเตือนดิเขาอุตส่าห์พยายามลืม
มันลืมหมดอ่ะ
ฮะ
มันกลายเป็นตลกตลกอะไรของแกก็ไม่รู้อ่ะคือ ในความตลกนั่นอ่ะมันน่ากลัวอยู่นะ
แต่เขา ไม่ใช่ในความตลกนั้นน่ะเขาตั้งใจทำให้มันสบายๆแล้วทำให้
เออ
คลี่คลายความขัดแย้งเพราะมันเป็นจุดขายของบิ๊กป้อมไง
ใช่ไหม
แต่ว่าเขาไม่ได้เท่าเดิมหรอกแต่เขามีโอกาสที่จะเป็นนายกได้เหมือนกัน
แล้ว เออ ประชาธิปัตย์นี่คนก็ลุ้นอีกอ่ะ เมื่อไหร่จะสูญพันธุ์
ลุ้น ลุ้นว่าอภิสิทธิ์จะได้กลับมาแค่ไหน
อภิสิทธิ์ไม่ลงแล้ว
ไม่ลงคราวนี้ไงแต่ถ้าผลเลือกตั้งมันพ่ายแพ้เนี่ยจุรินทร์ต้องแสดงสปิริต
ไม่ใช่ไม่ลงแต่ว่าอภิสิทธิ์เนี่ย รอให้ แพ้ไง อภิสิทธิ์เดินสายพูดเนี่ย โอ้เป็นฝ่ายประชาธิปไตยจ๋าไปแล้ว
ครับ
ใช่ป่ะ
ฮะ
เออ
วิเคราะห์การเมืองเลยว่าสมควรเพื่อไทยในโดยหลักแล้วต้องได้
เออเขาได้ที่หนึ่งก็ต้องได้เป็นรัฐบาลอะไรเงี้ย
อ่า ฮะก็ว่ากันตามหลักนั่นแหละ
เนี่ย ใช่ เออ แล้วประยุทธ์จะได้เท่าไหร่ จะลงปฏิริษีเบอร์หนึ่งไหม
ฮะ
อ่าลูกคุณวิทยาโพสต์ปฏิริษีเบอร์หนึ่งเออต่อมานี่โพสต์สอยโพสต์หายไปเลยลบโพสต์แล้ว
ครับ
เออ ปฏิริษีอันดับหนึ่งลงไหม แล้วที่คนลุ้นก็คือว่า
จะได้ยี่สิบห้าเสียงหรือเปล่า
เรามานั่งลุ้นคือ ประยุทธ์จะได้ยี่สิบห้าบวกลบหรือเปล่า
ฮะ มีโอกาสได้เสนอชื่อหรือเปล่า
อืม ใช่ไหมก็ โอ้ เลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันลุ้นเยอะมากเลยแต่คุณอย่าลืมว่าเลือกตั้งหกสองเราก็ลุ้นอย่างนี้แหละ ลุ้นอย่างนี้แหละลุ้นกันแทบแย่เลย
ไม่ลุ้นเท่านี้นะ
ลุ้น
เลือกตั้งหกสองเนี่ยมันนอนมานะว่าเขามาแน่
ลุ้นอีกแบบก็ดุ ก็ดุเดือดนะ แต่ลุ้นดุเดือดนะแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้ตระหนักว่ามันมีสองร้อยห้าสิบสวตอนนั้นนะ
อ่าฮะ
คนจำนวนหนึ่งไม่ได้ตระหนักนะ ถึงแม้ว่าพลังประชารัฐอย่างเช่นคุณสมศักดิ์เขาจะบอกว่ารัฐธรรมนูญนี้ร่างมาเพื่อพวกเรา
ฮะ
ใช่ป่ะแล้วก็เขาก็ปิดห้องอบรมหัวคะแนนกันบอกว่าเนี่ยคุณรู้ไหมว่าผมเป็นรัฐบาลแน่ อะไรเงี้ยถ้าผมไม่ได้ถ้าคุณไม่อยากอยู่ฝ่ายรัฐบาลคุณก็ไปเลือกฝ่ายตรงข้าม
ฮะ
เดินออกจากห้องประชุมไปเลยอะไรเงี้ยอืมอะไรเงี้ยนะนี่เนี่ยไอ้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 ครั้งที่แล้วเนี่ยแต่ชาวบ้านทั่วไปเองก็ยังไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันมีสองร้อยห้าสิบสวมันจะลืมกันไป
รัฐธรรมนูญนี้ออกแบบมาเพื่อเรา
แต่จนกระทั่ง
ยังไม่ ไม่เห็นลงศพ
จนกระทั่งเลือกตั้งเสร็จ มันถึงโผล่สูตรคำนวณมาอีก
ครับ
เฮ้ยมันมาจากไหนวะเนี่ยมันคำนวณแบบนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
ฝ่ายประชาธิปไตยลดไปเพียบ
หายไปเลย
แล้วไปจัดตั้งรัฐบาลแบบ
จะเกินครึ่ง จะตั้งรัฐบาลเสร็จยุบพรรคอนาคตใหม่ดูดอีกอะไรอีก กลายเป็นแบบรัฐบาลเหนือกว่าอยู่สี่ปี สมบูรณ์แบบครบถ้วนนะ
พูดง่ายๆเกมมันมาพลิกหลังผลคะแนน ใช่ไหมหลังหลังวันเลือกตั้งเกมมันพลิกเยอะมาก
เกมมันพลิก แล้วก็ จากที่แบบว่าบรรยากาศมันดีๆอยู่กลายเป็นแบบคนที่เป็นผู้ร้ายก็คือกกต.ใช่ตั้งแต่คะแนนเลือกตั้งนับคะแนนอะไรนะ
ทศนิยมเนี่ย
เลือกตั้งนอกนอก เลือกตั้งนอกเขต
ต่างประเทศ
เลือกตั้งต่างประเทศ
ที่ทิ้งคะแนนเลย
เออทิ้งบัตรเข้าไปเลยอะไรเงี้ยเลือกตั้งนอกเขตก็ยุ่งวุ่นวายไปหมด
ฮะ
สุดท้ายก็คือ การคำนวณ
ฮะ
กกต.การนับคะแนน นับนับอยู่ๆพี่หยุด <laughs> อย่างนี้มีด้วยเหรอวะ
ตีความเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออตีความ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบไหนไม่รู้ พี่หยุด แล้วอยู่ๆก็เออสุดท้ายแล้ว พี่ก็แบบไปเอาสูตรคำนวณ ซึ่งมันแปะอยู่ในพรบเลือกตั้งนะ
ฮะ
ไอ้สูตรคำนวณตัวนั้นเนี่ย มันเขียน
เป็นภาคผนวกมากมันไม่ได้อยู่ในกฎหมายด้วย
มันไม่ได้อยู่ในกฎหมาย
แต่มันเป็นภาคผนวกที่สะท้อนว่าเจตนารมณ์เขาตั้งใจแบบนั้นแหละ
มันแปะอยู่ในเพจของ กรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ฮะ
เพจกรทเขียนโดยเจ้าหน้าที่รัฐสภา
ฮะ
ระดับอะไรเขาเรียกว่าระดับผู้บัญชาการอะไรของรัฐสภาอะไรสักอย่างเนี่ย แต่ว่าคำนวณเลขเหมือนกับแบบเหมือนกับเด็กเด็กป สี่อ่ะ
ครับ
คือไม่คาดคิดว่ามันจะมีการเกินอะไรแบบนั้นก็คิดว่าถ้าพรรคนี้เกินได้ควรจะได้ห้าแล้วเกินมาหกเราควรจะคิดแบบไหนอะไรเงี้ย
สุดท้ายเนี่ยออกมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอย่างที่หน้าตาเป็นยังไงสิบเก้าพรรค
ใช่ เออ เนี่ย สุดท้ายแล้ว การเลือกตั้งครั้งนี้ เราจะกลายเป็นว่าไอ้ขณะที่ประชาชนตั้งความหวังโอ้โหลุ้นกันไปหมดเนี่ย
ว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนประเทศไทยนะ
เออ
ว่ามันผลเลือกตั้งออกมาจะนำไปสู่การแก้รัฐธรรมนูญนะว่าผลเลือกตั้งออกมาจะนำไปสู่การปฏิรูปเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆด้านนะ
มันอาจจะ กลายเป็นกกต.
มันจะเป็นอีหลอบนั้นไหมนี่แหละคือสิ่งที่ถามเพราะว่าคราวที่แล้วเราเห็นกกต.หลังวันเลือกตั้งแต่คราวนี้เนี่ยมียุบพรรคเทอร์โบมีกติกาหยุมหยิม
เขาอ้างได้ว่ายุบพรรคเทอร์โบเนี่ยมันมาจากกฎหมายที่มันกำหนดระยะเวลา
กำหนดระยะเวลา
แล้วก็เขาก็จะอ้างอะไรได้อีกเยอะเลยแต่ผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่เราจะเห็นกกตเนี่ยผมไม่ได้กลัวเรื่องอะไรอ่ะ กกตมีใบสั่งหรือเปล่าผมว่าอันเนี้ย จริงๆแล้ว
บรรยากาศไม่เหมือนเดิม
บรรยากาศไม่เหมือนเดิมคือมันคล้ายๆกับว่าเออคุณแบบ เราจะเห็นองค์กรอิสระทั้งหลายเนี่ยต้องพยายามที่จะแบบเห็นไหม
ซี เอส อาร์
เออ
แบบมีมีแต้มบวกนิดๆอ่า
เอออย่างเช่น มีสั่งแขวนศักดิ์สยามเลยแบบนี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
เออใช่ไหมองค์กรอิสระทั้งหลายนี่พยายามที่จะแบบดูแบบ
ดูเป็นกลางดูเป็นกลาง
ปรับท่าทีทำให้ดูตัวเองดูภาพลักษณ์ดีขึ้นแต่อย่างไรก็ตามไอ้ตัวกกตเนี่ยปัญหาของมันเนี่ยมันไม่ใช่แค่มีใบสั่งหรือไม่มีใบสั่ง ปัญหาของกกตคือวิธีคิด วิธีคิดที่เราเรียกว่า เอ่อเหมือนกับทำงานในกระดาษทำงานเอกสารสมองแคบ
ฮะ
หัวสี่เหลี่ยมคิดยุ่มยิ้ม
ทำงานเอาตัวรอด
เออ
กลัวตัวเองผิด
เออ เพราะฉะนั้น เห็นกติกาเลือกตั้งกกตแล้วเนี่ย เราบอกไว้ว่า เออพ่อแม่สสอย่าตายในช่วงเลือกตั้งนะ
เขาให้จัดได้นะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ให้จัดให้จัดแต่ให้จัดเงียบๆอย่ามีคนเยอะ
มันบอกตั้งแต่ตอนร้อยแปดสิบวันแล้ว เออห้ามตาย คือถ้าสสนี่ห้ามจัดงานแต่งงานบวชงานศพ คราวนี้เนี่ยนะฮะคือแบบคล้ายๆว่าไม่ได้ห้ามเขาบอกให้จัดได้แต่พออย่ามีคนเยอะ
ถ้าหลีกเลี่ยงอ่าเขาบอกว่าถ้าหลีกเลี่ยงอืม
หลีกเลี่ยงคนเยอะ คือผมจะบอกอย่างนี้ ไอ้งานบวชงานแต่งเนี่ยถ้ามันดันจัดเนี่ยแสดงว่ามันจงใจไม่มีใครเขาทำกันหรอก
ฮะ ฮะ
ไอ้ช่วงไอ้ช่วงเลือกตั้งไม่มีใครเขาทำกันหรอก
ว่าจะไปบวชแล้วมันจะไป
มันจะไปบวชไป
จะไปเลือกตั้งได้ยังไง
ทำไมใช่ป่ะมันจะไปแต่งลูกทำไมอ่ะ
ลูกบวชก็ เอาแต่ว่ากำหนดเวลาเขาก็ดูฤกษ์ดูยามของครอบครัวเขาไหม
มันไม่หรอกส่วนใหญ่ก็คือมันก็ต้องไปบวชช่วงใกล้พรรษา
เลือกตั้งอ่ะ
ใช่ป่ะ
เป็นเรื่องของลูกลูกสาวลูกชายไปแต่งงานอ่ะ
ลูกสาวลูกชายส่วนใหญ่ถ้ามันเป็นเดือนพฤศจิกาอย่างเงี้ย
ฮะ
เขาแต่งงานกันเยอะ
ฮะ
อันนั้นคุณอาจจะห้ามไม่ได้ใช่ไหมแต่พอดีนี่มันเป็นช่วงหน้าร้อนใช่ป่ะ
หน้าร้อนก็แต่งได้
หรือมันแบบว่าคล้ายๆกับว่ามันเป็นช่วงที่แบบว่าเออใกล้เข้าพรรษาเข้าพรรษาจะไปห้ามเขาบวชลูกเนี่ยนะ
ฮะ
เอออันเนี้ยมันตลกมากเลยนะ เสร็จแล้วแต่ตายเนี่ย
แต่ก็ไม่ได้ห้ามเด็ดขาดนะกกต.
แต่งานศพเนี่ยนะ
บอกว่าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยง
งานศพเนี่ยคุณห้ามไม่ได้
อย่าเพิ่งตาย
คืออย่าเพิ่งตายพ่อแม่สสมันตายเนี่ย
ก็ก็
ชาวบ้านไปมืดฟ้ามัวดินทำไง
กกต. ไม่ได้ <laughs> มึงอย่าไป ก็จัดเงียบๆ
แล้วไปแล้วคนไปเต็มๆแล้วบอกว่าแต่ว่าห้ามติดป้าย ว่าเบอร์เท่าไหร่อย่างเงี้ย เออ
ห้ามติดป้ายห้ามบอกป้ายห้ามบอกว่าตัวเองมาจากพรรคไหน
ห้ามบอกว่าตัวเองพรรคไหนเบอร์เท่าไหร่
ไม่แน่ใจว่าเขียนด้วยหรือเปล่าว่าห้ามใส่เสื้อ
แล้วไอ้ไอ้ตรงหน้าวัดอะ แล้วตรงหน้าวัดเนี่ยถ้าเกิดมันมีป้ายหาเสียงอยู่ให้ถอดออกหมดใช่ป่ะ คือผมขำเรื่องนี้มากเลยคือผมบอกว่า
ก็เพราะเหตุนี้แหละคราวที่แล้วถึงโดนใบส้มไง
เอ
ใช่ไหมไปทำบุญปกตินี่แหละ
มันไม่ใช่ทำบุญมันเป็นลักษณะที่แบบ
ถ้าก็ถวายเงินพระแกให้ปกติ
แกให้พระ แกให้พระเนี่ยทำกลวยทำกลวยทำอะไรพวกนี้ผมไม่เข้าใจประเพณีนะอธิบายในเชิงนี้ไม่ถูกนะแต่เหมือนถึงว่าแกทำให้พระเนี่ยทำกลวยให้ทำอะไรให้คือแบบเหมือนกับแบบอำนวยอวยพรอะไรทำนองเนี้ยแล้วแกก็ถวายเงิน
ใช่ ฮะ อ่า อ่าฮะ
อ่าคือทุกปีทุกครั้งที่การเลือกตั้งพระองค์นี้แกนับถือแกก็จะให้ทำอย่างนี้
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของแกที่แกทำทุกครั้งอย่างเงี้ย คราวนี้เหมือนกับแบบเราก็เห็นใช่ป่ะ ไอ้การตีความของกกตเนี่ยที่ผมบอกว่ามันหัวกระดาษเอ่อแบบหัวสี่เหลี่ยมเนี่ยยังไงก็คือ
หัวสี่เหลี่ยม
บอกว่า คุณไปงานศพเนี่ย คุณให้แค่ได้แค่หรีดดอกไม้สด ผมถามว่าไอ้หรีดพัดลมเนี่ยมันตีความว่าอะไรมันตีความว่าเป็นทรัพย์สินเอาไปใช้ประโยชน์ได้ เออเจ้าภาพงานศพที่ไหนเอาเอาหรีดพัดลมกลับบ้านเหรอ
ใช่
มันมันล่อใจเหรอ
มันเป็นทรัพย์สินเนี่ย มันมันเป็นเงินได้
ผ้าห่มเนี่ย เอากลับบ้านเหรอ
มันใช้ประโยชน์ได้มันต้องเป็นของที่ไม่ใช้ประโยชน์
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะ ส่วนใหญ่เขาถวายวัดนะครับ หนึ่งถวายวัดสองก็คือแบบบางทีเขาก็ให้คนจนให้อะไรต่างๆ
ฮะ ใช่
ใช่ไหมเขาไม่ได้เอาไปหมดหรอกมันไม่ถือว่ามันเป็นอะไรที่มันแบบ คือมันตลกอ่ะ
มันเล็กน้อยเอาเงี้ยมันมันไม่ไม่ได้แรงเป็นแรงจูงใจให้คนไป ชอบคุณได้
คือ
แบบ
ทั้งหมดเนี่ยมันมาจากกฎหมายเลือกตั้งที่มันบอกว่า คุณไม่ได้คิดว่าการที่กระทำอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะมันทำให้คล้ายๆกับว่า มันไปส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงผลการเลือกตั้งหรือเปล่า
ฮะ
ใช่ไหม
ฮะ
มันเปลี่ยนแปลงผลการเลือกตั้งหรือเปล่า เออเลือกตั้งสวที่จริงตั้งแต่นู้นน่ะตั้งแต่ครั้งแรกที่มีกกตอ่ะ เนี่ยครั้งแรกที่มีกกตเดี๋ยวหมออะไรที่อุบลนะหมอนิรันดร์
ฮะ
ให้เงินเด็ก
ครับ
มีลูกว่า
แต่รู้สึกจะไม่โดน
ไม่ใช่ให้เองเป็นญาติ
ฮะ
เออเป็นคนผู้ติดตามอะไรนะสงสารให้เงินเด็กอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำนองนั้นอ่ะ โดนโดนร้องแล้วก็ดูเหมือนจะโดนใบเหลืองอะไรเงี้ย แบบเนี้ยคือคือมันไม่ได้มีผลเปลี่ยนแปลงการเลือกตั้งนะ
ฮะ
มันมีผลหรือเปล่า ประเด็นคือมันมีผลหรือเปล่าใช่ไหม อันเนี้ย กฎกกตที่มันน่ากลัวมีมีอยู่หลายข้อนะถ้าให้ผมดูนะ ใช่ไหม
จัดทำให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้ใด
ใช่
สองให้เสนอให้เมื่อกี้คือคล้ายๆกันนะเมื่อกี้จัดทำอันเนี้ย
โดยอ้อมแก่ชุมชนสมาคมมูลนิธิวัดสถานศึกษา
ฮะ
ไอ้เนี่ย เออนายกอบตที่ไหนวะที่ชลบุรีที่เขาบอกว่าที่เขาเคยประกาศว่า จะไม่รับเงินเดือน อ่าอะไรเนี่ย
ฮะ
ยกให้สาธารณะโดนใบแดงมาสามครั้งแล้ว
หรือถ้า ก็ตอนคุณชัชชาติไง
เออ
ตอนคุณชัชชาตินี่ทำป้ายแล้วป้ายนั้นไปรีไซเคิลได้
อืม อืมพอป้ายรีไซเคิลได้
มี เออ
เออ
ฮะ
เออ ก็
ก็กลายเป็นทรัพย์สินว่าสัญญาเป็นเป็นให้อ่า
โดนร้อง พี่ศรี พี่ศรีไปร้องว่าเนี่ย กกตไม่กล้า
ฮะก่อนหน้านั้นก็มีอีกคนหนึ่งที่บอกว่าใครจะเอาป้ายไปทำอะไรก็ทำนะ
ผมพูดไปแล้ว อันนั้นนายกนายกอบจกาฬสินธุ์ผิดนะ
ฮะผิด
ใบเหลืองนะเลือกตั้งใหม่นะเพื่อไทยชนะด้วยนะ
ฮะ ฮะ ฮะ
อันนี้ไม่ใช่จงใจแบบไม่ใช่คือไม่ใช่เข้าข้างเลือกข้างอะไรแบบไม่ได้มีใบสั่งอะไรเลยนะเพราะเลือกตั้งใหม่เพื่อไทยชนะ
ฮะ
คนนั้นไม่ใช่เพื่อไทยนะ แต่ว่ามัน สี่เหลี่ยมชัดๆเลย
ครับ
เสร็จแล้วก็คือแบบใบเหลืองนะ พอเพียงเพราะบอกว่าเลือกตั้งเสร็จพี่น้องเอ้ยใครอยากเอาป้ายเอาไปเลย มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับเลือกตั้งทุกครั้งไม่มีใครเข้าไปตามเก็บป้ายกันหรอกเขาก็ทิ้งแล้วแบบว่า
อันเนี้ยมันหยุ่มหยิมนะมันไม่มีใครมันมันไม่มันไม่
เออ มันไม่ใช่เป็นผลประโยชน์
อืมมันแล้วมันไม่ make sense น่ะ
ใครอยากเอาแบบชาวบ้านเขาจะไปมุงทำตูบทำอะไรในไร่ในนาในในไร่นาเขาเอาไปหมดอ่ะ
เพราะนั้นห้ามพูดเลยเนาะพูดพลาดได้นี่ไปนะฮะใบเหลืองเลยนะอย่างกรณีนั้นนะ
พูดปุ๊บนี่ซวยเลย อะไรอย่างเงี้ยพูดปุ๊บแล้วซวย แล้วเคสเดียวกันน่ะ ถ้าจะเอาผิดคุณชัชชาเก่าได้นะผมขอพูดนะ
ครับ
ถ้าเขาจะตีความอย่างนั้นก็ได้นะ
ได้แต่ว่าต้องผ่านหนึ่งล้านสามแสน
แต่ว่า หนึ่งรองเท้าหนึ่งล้านสามแสนคู่อะในกรุงเทพอะ
อ่ะ
คุณจะเอาไง
ฮะ
ใช่ปะ มันเลยไม่กล้าไง
ครับก็หวังว่าหยุมหยิมแบบนี้มันจะไม่มี แต่ว่าผมว่าสสบางคนอาจจะชอบก็ได้นะ
เนี่ย
มันมันมันจ่ายน้อยลงอ่ะ
คือ อันเนี้ยใช่ป่ะ ในขณะเดียวกันข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐต้องไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยไม่ชอบ แล้วคนก็ถามว่าเออ แล้วประยุทธ์เนี่ยไปตรวจงานทำไง ใช่ ประยุทธ์ก็มาตรวจงานได้
วิษณุ ปูทางให้แล้วไง
อืม
วิษณุบอกว่าถ้านั่งเฮลิคอปเตอร์ไปเนี่ยเป็นเงินราชการจริง
อืมแต่กลับกลับในเวลา
แต่ว่า ก็กลับนอกเวลาก็ได้หลังจากนั้นไปหาเสียงอะไรก็ได้แต่ก่อนกลับเนี่ยก็ต้องถือว่าก็ต้องกลับอยู่แล้วไปตรวจราชการก็ต้องกลับอยู่แล้ว
กลับอยู่แล้ว กลับอยู่แล้วเป็นการทำงานใช่ไหมเออ
ฮะ ก็ฝั่งนู้นเขามีวิษณุช่วยปูทางให้
คือผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องพวกนี้แล้วคุณไปเที่ยวจ้องจับผิดอ่ะมันมันเป็นเรื่องที่จับผิดแบบคล้ายๆกับว่าจับตามกระดาษตามตัวอักษรคือใครร้องมาอะไรผิดนิดเดียว คำพูดผิดคำพูดหนึ่งอะไรต่างๆนี้มันเอาหมดเลยผมคิดว่าสิ่งที่มันสำคัญอย่างเงี้ยใช่ไหมคือใช่ป่ะเออ โอเคไอ้เรื่องการให้สัญญาว่าแต่มันเป็นการซื้อเสียงเลี้ยงจัดเลี้ยงมีมหรสพอะไรต่างๆเนี่ย มันผิดอยู่แล้วทุกคนรู้ยอมรับใช่ไหมหลอกลวงมาครับขู่เข็นแต่ที่มันจะมีอะไรเงี้ยแบบ เออไม่สามารถมอบสิ่งของช่วยเหลือประชาชนจากเหตุอุทกภัยวาตภัยอัคคีภัยโรคระบาด คุณรู้ไหมว่าเขาก็ทำกันเขาใช้มูลนิธิบ้างอะไรบ้างเขาก็ต้องเลี่ยงไปทางนั้น
ครับ
ใช่ป่ะ
ฮะ
เพราะว่ามันสมมติผมผมถามว่าไอ้ช่วงหาเสียงเชียงใหม่เงี้ย แล้วมันกำลังแบบฝุ่นตลบอบอวนอย่างเงี้ย
ห้ามห้ามแจกหน้ากาก
คุณจะแบบทำไงที่จะช่วยประชาชนนั้นมันมีหน้ากากมีอะไรต่างๆใช่ป่ะหรือบางทีคุณต้องรอรถน้ำทหารใช่ไหม เอารถน้ำไปรถก็ไม่ได้ใช่ป่ะ
ไม่ได้
<laughs>
อันนั้นสิ้นเปลืองเงินราชการไม่มีประโยชน์
คือคือมันตลกอ่ะหลายๆเรื่องอ่ะใช่
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นเจตนาของกฎหมาย
มันเป็นเจตนาของการตีความกฎหมาย
ที่จะให้ ลดค่าใช้จ่ายใช่ไหม
มันเจตนาของการตีความกฎหมาย
อ่าเพื่อที่จะได้ไม่ต้องใช้เงินเยอะในการหาเสียงแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
ทำให้การแข่งขันมัน
มันไปมองจุกจิก ผมมองอีกอย่างหนึ่งเอาเอางี้ ห้ามนักแสดงนักร้องนักดนตรีสื่อมวลชนด้วยเว้ย
ใช้ความสามารถตัวเอง
ใช้ความสามารถเพื่อประโยชน์ในการหาเสียงเลือกตั้งแก่ผู้สมัครอื่น เอาผมใช้ความสามารถสื่อมวลชนได้ปะ
ก็เชิญแขกแต่ก็แล้วเชิญแขกได้ไหม
เราอะ
มันก็เป็นความสามารถป่ะ
มันเกี่ยวตรงไหนอะ คือไอ้บทบทนี้ไอ้บทเรื่องนักร้องนักดนตรีเนี่ย
เขาหมายถึงว่าถ้าเป็นสื่อมวลชนไปสมัคร แล้วยังใช้ช่องทางตัวเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ห้ามไปช่วยหาเสียงไง ใช้ความสามารถของเราเพื่อประโยชน์ในการหาเสียงเลือกตั้งผู้สมัครอื่น
ก็คือเราไปช่วยหาเสียงไม่ได้
เราไปช่วยหาเสียงไม่ได้
แต่เราเชิญมาสัมภาษณ์ได้ไหมอ่ะ
มันอยู่ตรงไหน เราเชิญมาสัมภาษณ์ ก็ผมก็ไม่เห็นกกตด่าอะไรใครทุกทุกค่ายก็เชิญไปสัมภาษณ์
ไม่แต่ว่าตัวบทมันเอาผิดได้นี่
ตัวบทมันเขียนกันอะ
ฮะ
มันเขียนเพื่ออะไร คือความหมายมันคืออะไร
อันนี้อันนี้
ทีนี้เราต้องพูดอย่างนี้เลยว่าสื่อเอาแค่สื่อก่อนเนี่ย
อันนี้
ไม่มีคำว่าสื่อเป็นกลางนะ
ไม่มีหรอกมีแต่สื่อตอแหล
ไม่มี <laughs> คือคือเอาง่ายๆเลยเนี่ยสื่อมีสิทธิ์ที่จะเลือกสนับสนุนพรรคไหนก็ได้ยกเว้นสื่อของรัฐเช่นกรมประชาสัมพันธ์ นะ
อันนี้เป็นภาษีประชาชน
เพราะเขาใช้ภาษีประชาชนในการถ่ายทอดในการออกอากาศเขาไม่ใช่เอกชน
ครับ ครับ
ใช่ป่ะเอ่อ เอ่อ
แต่ถ้าสื่อเอกชนเรื่องของเขาอืม
วิทยุทหาร อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
วิทยุทหารคุณมาเอียงข้างไม่ได้ว่าคุณใช้งบของรัฐ
ครับ
ใช่ไหมแต่เราเนี่ยเป็นเอกชน
ก็เรื่องของเขา
เออใช่ป่ะทุกคนมันเป็นเอกชนมติชนไทยรัฐข่าวสดเดลินิวเออเนชั่นท็อปนิว
แต่เรื่องแต่เรื่อง fact
คุณจะเชียร์ใครเรื่องของคุณ
อ่าแต่เรื่อง fact เรื่อง hate speech ไม่ได้นะสร้างความเกลียดชังไม่ได้นะ เป็นสื่ออ่ะมันเป็นเรื่องอันนี้เป็นเรื่องวิชาชีพสื่อละ
อันนี้เป็นเรื่องวิชาชีพแต่มันมีคำนี้อีกว่า
เป็นเรื่องจริยธรรมสื่อ
ใช้ถ้อยคำที่รุนแรงก้าวร้าวหยาบคายปลุกระดม เออเราปลุกระดมให้ต่อต้านรัฐประหารสืบทอดอำนาจเนี่ยไม่ได้ใช่ปะ
แล้วแต่ตีความ ปลุกระดมของคุณคืออะไรปลุกระดมให้จับอาวุธสู้เหรอหรืออะไรอ่ะ มันอยู่ที่การตีความไง
ปลุกระดมให้ เกลียดไอ้พวกที่มันเรียกรัฐประหารเข้ามาไอ้พวกที่มันทำรัฐประหารทำให้เราทุกข์ยากมาเก้าปีนะ
อันนี้เป็นหน้าที่พลเมืองที่ดีฮะ ไม่เรียกปลุกระดม
นี่ก้าวไม่ปลุกระดมป่ะ
เป็นหน้าที่พลเมืองที่ดี
รุนแรงก้าวร้าวหยาบคาย ไอ้เฮียอย่างเงี้ย
ฮะ
ไอ้เฮียทูอย่างเงี้ยไม่ได้เหรอ
ได้
ฮะ
ฮะ
ศาลตีความแล้วว่าได้นะ
ได้
<laughs>
มันเป็นการตีความแต่ว่าจริงๆมันจะต้องไม่ไม่เกินหลักสิทธิเสรีภาพการแสดงความคิดเห็นของประชาชน ทีนี้ก็คือว่าถ้า กกต.อยากจะหยุมหยิมแบบนั้นเนี่ยมันเล่นได้ทุกคนไง
เอาความสามารถเพื่อเอื้อประโยชน์อย่างเงี้ย
มันแล้ว
นักร้อง โอเคเข้าใจได้ถ้าคุณแบบว่า เออเราไม่ยอมให้นักร้องประเภทแบบตั้งวงดนตรีตุ้ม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 ที่แบบสารกลางจังหวัดแล้วเชิญประยุประยุทธ์หรือว่าเชิญอุ้งอิงขึ้นไปปราศัยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่
ฮะ
แต่ถ้าเขาไปเดินช่วยหาเสียง เขามีเสรีภาพที่เขาจะเลือกสนับสนุนพรรคใดก็ตามนะ ใช่แล้วถ้าเขาขึ้นเวทีผมจำได้ว่ามันก็มีกฎอยู่คุณร้องเพลงได้แต่ห้ามใช้แต่ว่ามันบอกว่าเฉพาะ ผู้สมัครที่เป็นนักร้อง ใช่
อืม
ร้องเพลงได้แต่ห้ามใช้เครื่องห้ามใช้วงดนตรี
อืม
อย่างเงี้ย ใช้ความสามารถของตัวเองได้แต่ห้ามใช้วงดนตรีอย่างเงี้ยแต่ถ้านักร้องคนอื่นนะ เขาจะไปเดินเงี้ยเขาเดินช่วยหาเสียง กกตก็ไปตีความว่าไอ้นักร้องคนนี้มันต้องรับเงินแน่ๆเลยที่จะไปช่วยที่จะไปช่วยผู้สมัครคนนี้
เนื่องจากกกตไม่สามารถทราบเจตนาได้ว่าคุณรับเงินมาหรือว่าคุณนิยมชมชอบโดยเป็นส่วนตัว
เขานิยมชมชอบได้นะ
จริงๆอะมันได้อันนี้เป็นหลักสิทธิเสรีภาพ
เออมันเป็นสิทธิเสรีภาพ
แต่เราไม่รู้นี่ว่าแอบให้เงินเปล่า
ไม่ถ้าเขาประกาศตัวชัดเจนว่าผมสนับสนุนพรรคนี้เป็นเสรีภาพเขานะ
ควรทำได้
แล้วเขาจะเดินช่วยหาเสียงพรรคนี้ตลอดการหาเสียงเลือกตั้งนะ
ฮะ
แล้วเขาก็จะยืนหยัดกับพรรคนี้ตลอดไปนะเขาทำได้นะ
ก็ เขาทำอ่ะอย่างอย่างท่านโน้ตด่าประยุทธ์เนี่ย
นั่นมันเป็นเสรีภาพนะ เออ
เราไม่รู้นี่กกตก็บอกว่าไม่รู้ว่ามีใครไปจ้างให้ด่าหรือเปล่า
เออ เออเขาก็ด่าประยุทธ์แต่เขาสนับสนุนพรรคไหนก็ได้
ฮะ
มันเป็นเสรีภาพของเขาอ๋อมสกาวใจลงเพื่อไทย มิวลิลพัฒน์อะไรน่ะก็ลงก้าวไกลอะไรอย่างเงี้ยใช่ มันก็เป็นเสรีภาพของเขาอะใช่ป่ะ
เป็นเสรีภาพและอันนี้ก็ปวดหัวมากเพราะว่าเรามีโฆษณาของ
เออคุณเมธีลาบานูนอะไรนั่นน่ะ
ฮะก็โฆษ
ก็ไปโดนจับผิดซึ่งผมก็คิดว่าไม่เห็นควรจะโดนจับผิดเลยเลย ผมหัวเราะอีกต่างหากเห็นจุรินทร์ขี่ม้าขาวเนี่ย
ฮะ
เป็นความเป็นการใช้ความสามารถที่
ผิดที่ผิดทาง อ่ะแต่ทั้งหมดเนี้ย สุดท้ายมันจะ กกตจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยใช่ไหม
ผมคิดว่ากกตเนี่ยมันต้องอยู่บนหลักที่ว่าไอ้การหาเสียงอันนั้นเนี่ยใช่ไหม มันไปบิดเบือนความรู้สึกอะไรอะ เจตนารมณ์ของผู้ใช้สิทธิ์ได้เหรอ ใช่มันไม่สามารถบิดเบือนได้ไง มันไม่ใช่บอกว่าคุณไปซื้อเสียงปูพรมอะไรเนี่ยใช่ปะบางทีเขาแบบคล้ายๆกับว่าเขาไปเขาไปงานศพเนี่ยมันเป็นเรื่องประเพณี
ฮะ
ไปงานศพ โอ้ระดับสสไปงานศพให้ตังค์ห้าร้อยเนี่ยนะ ถวายเงินไอ้แบบคล้ายๆว่าช่วยงานศพห้าร้อยเรื่องปกติที่เขาทุกทีเขาทำกันหรือบางคนบางคนก็ไม่มีตังค์ก็ให้สามร้อยก็ได้อะไรเงี้ยมันปกตินะ
ฮะ ฮะ
อะไรเงี้ย งานศพมันไม่ได้แกล้งจัดนะครับ
ครับ
มันไม่ได้แกล้งจัดขึ้นมานะ
เพราะนั้นหลักมันคือควรจะต้องไว้วางใจประชาชนว่าประชาชนคิดเองและตัดสินใจเองได้
ใช่ ใช่
อันนี้เป็นหลักสำคัญเลย
นี่เป็นเรื่องสำคัญเลยคือข้อข้อห้ามของกกตทั้งหลายเนี่ยนะมันมันเป็นข้อห้ามที่มัน มีไว้คล้ายๆกับว่า
เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าฝ่ายหนึ่งจะผิดและฝ่ายหนึ่งจะไม่ผิด
คือกลัวว่าเออเดี๋ยวมีคนเรียกร้องเราต้องตีความตามตัวอักษรเออเดี๋ยวมีคนร้องเรียน
ฮะ
ฝั่งนี้ร้องเรียนเดี๋ยวเราต้องตีความเป๊ะๆไม่งั้นเดี๋ยวเราจะผิดด้วยอะไร คิดอย่างนี้ตลอดเลยนี่คือนี่คือ ปัญหาของสำนักงานกกตซึ่ง มันพัฒนามาเท่าไหร่นะ ตั้งแต่ปีสี่สี่
ตั้งแต่ปีสี่สามห้า
ให้สี่สามสี่สี่รัฐธรรมนูญสี่ศูนย์
ฮะ
แล้วก็นี่มันยี่สิบกว่าปีละ
องค์กรกลางมันเกิดหลังจากรสช
อืม
หลังจากสุจินดาไล่มาแล้วก็ค่อยๆโตมาเรื่อยๆ
อ่าแต่องค์กรกลางมันไม่ได้มีอำนาจอย่างนี้
ใช่แต่พอมาเป็นองค์การอิสระหลังรัฐธรรมนูญสี่สิบ
ใช่ซึ่งยี่สิบกว่าปี
ฮะ
มันควรจะยุบได้แล้ว
ก็นี่เป็นความหวังหนึ่งของการเลือกตั้งครั้งนี้ความหวังยิ่งใหญ่ของเราเนี่ยรวมถึงการปฏิรูปกกตด้วย
ใช่ แก้รัฐธรรมนูญยุบ ยุบกกต
ยุบเลยเหรอ
ยุบ
แล้วใช้มหาดไทยเดี๋ยวก็จะกลับไปร่องรอยเดิม
ไม่ ใช้สำนักงานจัดการเลือกตั้งกกตเหลือแค่อำนาจจัดการเลือกตั้ง
อ่าฮะ
แล้วก็
สำนักงานชั่วคราวเฉพาะกิจสำหรับกิจการการเลือกตั้งเท่านั้น
ที่จริงทุกทุกประเทศอะ ไม่มีที่ไหนเหมือนกกตไทยที่มันมีอำนาจแจกใบแดงนะ
ฮะแต่บ้านเรามันระบบราชการเป็นใหญ่
ใบส้มใบแดงใบดำนะไม่มีนะ
ฮะ
กกตที่เราเอามาจากอินเดียเนี่ยเขามีอำนาจจัดการเลือกตั้งเท่านั้นนะ
ครับและมีอำนาจเยอะในช่วงเวลา
แต่ว่ามีอำนาจสั่งย้ายข้าราชการนะ
เลือกตั้ง
ในช่วงเวลาเลือกตั้งสั่งย้ายผู้ว่าย้ายอะไรได้หมดเขาย้ายจริงๆนะ
ครับ
แล้วก็ สั่งเลือกตั้งใหม่
ฮะ
ที่เราเป็นที่มาที่เราเรียกว่าเหลืองแต่เขาจะสั่งต่อเมื่อมันเห็นว่าโอ้โหประชาชนด่ากันอึ้งคะนึงอะไรต่างๆเนี่ยคือโอ้มึงแบบนี้เฉพาะเขตนั้นไม่ปัญหาอะไรอื้อฉาว สั่งเลือกตั้งใหม่เท่านั้นแต่ไม่ก้าวล่วงเข้าไปใช้อำนาจใบดำใบแดงอะไรทั้งสิ้น
ครับ
ใบใบส้มใบแดงใบดำไม่มีเลย เอาแค่นั้นพอ
ครับ
ใช่ไหมแล้วเขามีเจ้าหน้าที่
คือเขากลับไปที่อำนาจประชาชนไม่ได้ใช้อำนาจตุลาการ
อ่า
แบบกกตเป็นตุลาการเอง
เขามีเจ้าหน้าที่ สมัยก่อนมีร้อยกว่าคนนะมั้งสองสามร้อยคนมีกกตคนเดียวอะไรแบบนี้ต่อมามีประมาณรู้สึกตอนหลังมีสองคนหรือสามคน
สามคน ครับ
เขามีแค่นั้นเองเขาไม่ได้เป็นสำนักงานราชการ
ครับ
ข้าราชการเอ่ออะไรอะใหญ่โตระบบราชการแบบศักดินาอะไรต่างๆเนี่ยแบบที่มันเป็นอยู่อะ
เกือบจะเทียบเท่ากระทรวงหนึ่งแล้ว
เออ
ฮะเพราะฉะนั้น ความหวังครั้งนี้ รวมถึงการแก้รัฐธรรมนูญและปฏิรูปกกตด้วยนะครับนี่คือใบตองแห้ง Onair สำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราสองคนและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ